ค่ะวันนี้เปารู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร้องเพลงนะคะในโครงการดีๆนะคะของกรมชลประทานนะคะกับโครงการประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งนะคะมีท่อนที่เปามีความรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายมากๆเลยสำหรับการประหยัดน้ำนะคะก็คือท่อนฮุกเลยนะคะ
ใช้น้ำกันแบบบรรยะบรรยังใช้น้ำด้วยความระมัดระวังเปิดแล้วก็ช่วยกันปิดทุกครั้ง
ผมว่าตั้งแต่คุณเกิดจนคุณโตเนี่ยมันจะมีการรณรงค์ช่วยให้แบบเราประหยัดน้ำกันเถิด แต่มันยังเป็นเรื่องที่ ยังแก้ไม่ได้ 100% นะเพราะว่าด้วยความที่พฤติกรรมเนี่ยบางทีมันสะดวกสบายมันไม่ได้คิดว่า มันใช้ไปเยอะแค่ไหนด้วยความที่เราอยู่ในเมืองด้วย โปรเจกต์นี้เนี่ยน่ารักสุดๆไปเลย บริจาคน้ำ นี่คือสิ่งที่คุณให้ง่ายที่สุดเลย คือการทำบุญด้วยการใช้น้ำน้อยลงนิดเดียวเองนะครับ คุณก็จะมีความสุขทางจิตใจมากขึ้น คุณจะมีน้ำอาบทุกวัน คุณจะมีน้ำเย็นๆดื่ม แค่นี้เอง ไม่พอกับความสุขของคุณเนี่ย
สวัสดีค่ะเปาเปาวลีพรพิมลเองนะคะวันนี้นะคะเปาจะมาเก็บเบื้องหลังความสนุกนะคะสำหรับ MV เพลงประหยัดน้ำของเราค่ะไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ประหยัดน้ำทางรอตาแลงจะได้ไม่ขาดแคลนเวลาฉุกเฉินประหยัดน้ำก็ประหยัดเงินออมไว้มันดีดีดีประหยัดน้ำเท่ากับบริจาคเพิ่มแต้มบุญให้กับชีวิตเริ่มวันนี้เริ่มปิดตรงนี้ได้มีน้ำใช้ทั่วกัน
อ้าว
จริงๆความตั้งใจนะครับของเพลงนี้คือรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ การรณรงค์หรือการบังคับให้ต้องทำผมรู้สึกว่าเพลงนี้ผมอยากให้มันออกมาเป็นเพลงที่ เป็นเพลงเหมือนเพลงป๊อปทั่วไปเป็นเพลงที่แบบ ผ่านหูแล้วคนเก็บเอาไปฮัมเก็บเอาไปแบบร้องฮัมเล่นๆแล้วมันจะเหมือนซึมเข้าไปในตัวเราเองว่าเราแบบ เราต้องมีจิตสำนึกนะประหยัดน้ำนะโอเคตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นแบบ เรื่องของความสำคัญในการประหยัดน้ำแต่ว่าณวันหนึ่งที่เรามีเกิดภัยแล้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะจำเพลงนี้ได้ว่านี่ไงเราช่วยกันประหยัดตั้งแต่ตอนนี้อีกหน่อยพอมันขาดแคลนขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนเราก็ได้ช่วยกันทั้งประเทศแล้วช่วยให้เรามีน้ำใช้ในเวลาที่มันฉุกเฉินเนี่ยครับ
กรมชลประทานก็รณรงค์นะครับให้ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับมีความตระหนักถึงปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่นะครับแล้วก็รณรงค์ให้เพื่อให้ความประหยัด ไว้สำหรับใช้ให้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับในช่วงฤดูแล้งครับเพลงเนี่ยถือว่าเป็นภาษา สากลที่สื่อความหมายได้ทุก กลุ่มคนครับแล้วก็สามารถร้องตามได้ด้วย
ถ้าผมเต้นได้ทุกคนก็เต้นได้ เชิญครับ เฮ้ย 3 4
ใช้น้ำกันแบบบรรยะบรรยังใช้น้ำด้วยความระมัดระวังเปิดแล้วก็ช่วยกันปิดทุกครั้ง